ขอเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น เมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งคือ สลัดเพื่อสุขภาพค่ะ สลัดเราส่วนมากเราจะเน้นผักฤทธิ์เย็นนะคะ เป็นผักผลไม้ฤทธิ์เย็นค่ะ แล้วก็ น้ำสลัด เราจะใช้ เป็นผักเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นก็ได้ที่มาทำน้ำหรือ จะใช้เป็นฤทธิ์ร้อนก็ได้ อย่างวันนี้ของเราน้ำสลัดเราใช้ฟักทองค่ะ ซึ่งเป็นฤทธิ์ร้อน ฟักทองแก่นะคะ ฟักทองแก่ฤทธิ์ร้อน เราก็ใช้ฟักทองเป็นส่วนผสมฤทธิ์ร้อน เป็นฤทธิ์ร้อนเพื่อจะปรับสมดุลค่ะ เพราะช่วงนี้อากาศหนาวเราก็เลยใช้ฟักทอง แล้วก็มีฤทธิ์เย็นด้วยนะคะ ที่น้ำสลัดของเราเนี่ย ก็คือถั่วทอง และน้ำมะขามอะไรนี่ก็เป็นฤทธิ์เย็น มีฤทธิ์ร้อนตัวเดียวก็คือฟักทองนะคะ แล้ว ต่อไปก็ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เมนู สลัดเพื่อสุขภาพค่ะ วัตถุดิบก็เรามีผักฤทธิ์เย็นเป็นหลักนะคะ ผักฤทธิ์เย็น ผักฤทธิ์เย็นของเราวันนี้ก็มีแอปเปิ้ล มีแตงกวา มีผักสลัด เส้นมะละกอ มะเขือเทศ นะ เส้นมะละกอ มะเขือเทศ แล้วก็ ลูกเดือยนะ ลูกเดือยต้ม เครื่องปรุงของน้ำสลัดนะคะ วันนี้เราก็มี เราใช้ฟักทองค่ะ แล้วก็ถั่วทอง น้ำมะขาม เกลือ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ต่อไปก็เป็นวิธีการทำนะคะ วิธีการทำ ขั้นตอนการทำค่ะ วิธีการทำน้ำสลัดนะคะ น้ำสลัดก็1ฟักทองเนี่ย เราเอาฟักทองมาปอกหั่น แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ นึ่ง พักไว้ แล้วก็จะนึ่งหรือต้มก็ได้ค่ะถั่วทองก็เราก็แช่ถั่วทองไว้ ให้มันพองแล้วเราก็เอาไปต้มหรือนึ่งก็ได้ค่ะ พักไว้ให้มันเย็นเผื่อที่เราจะเอาไปปั่นนะคะ พอฟักทองถั่วทองเย็นแล้วเราก็เอาไปปั่นใส่น้ำ ไม่ท่วมทั่วพอท่วมแล้วก็ปั่น ให้มันน้ำข้นๆแล้ว พอเราปั่นทุกอย่างเสร็จแล้วก็มาใส่กระทะนะใส่กระทะมาตั้งไฟ เราพอเดือดแล้วเราก็ปรุงด้วยน้ำมะขาม เกลือ แล้วก็น้ำตาลนะคะ นี่คือน้ำสลัดของเรานะคะรสชาติไม่จัดนะคะรสชาติก็แค่ประมาณ 30% ค่ะ นี่คือน้ำสลัดเราเสร็จแล้วเราก็พักไว้น้ำสลัดต่อไปก็เป็นผักนะคะผักเนี่ยเราก็ เตรียมล้างให้สะอาดแล้วก็มาหั่น
สามีบอกไปตลาดทำไมนานจังเลยเขาไปยุบยุบยุบหยิบหยิบหยิบกลับมาบอกเธอไปนาน ก็อย่างแตงเหลืองบางคนจะบอกว่าทำไม
ชิ้นตามที่เราชอบนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ใครจะหั่นกัน
คนที่จะวางยาพิษคนเนี่ย ถ้าเราจะวางยาพิษ มันต้องมีคนรอด
แล้ววันนี้คนที่มาช่วยโอเคไหมคะ
กับข้าวนะ กับข้าวที่คุณไปซื้อข้างนอก
แล้วก็ลูกเดือยสำหรับลูกเดือยเนี่ยเราต้องแช่ค้างคืนนะคะแช่ค้างคืนแล้วเอามาต้มไว้ก่อน พักลูกเดือยไว้ให้มันเย็นให้สะเด็ดน้ำนะคะลูกเดือยต้องสะเด็ดน้ำไม่นั้นเวลาไปผสมกับ ผักอย่างอื่นมันจะทำให้ มันแฉะนะไม่น่ากิน พอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาทุกอย่างนั่นแหละค่ะมาคลุกรวมกัน
นี่เผอิญผมมีคนไข้อยู่คนหนึ่งมาเข้าค่ายที่นี่ เคยเตือนเขาว่าค่าไตของเขาอ่ะ เริ่มผิดปกติส่อสัญญาณจะไปสู่ภาวะไตวายนะ แก้ไข ก็เป็นนักกีฬาที่แบบระดับทีมชาติ แล้วได้ไปเรียนต่อ แต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้ก็คือ ปรากฏว่า คิดถึงหมอที่นี่คนผมอยากจะพูดว่าเราเจอหมออะไรบ้าง เรามักจะเจอหมอที่พอเราเข้าไป
คลุกรวมกันแล้วก็ ราดด้วยน้ำสลัดค่ะ
คน มีลูกคนที่สองนะคะ คือแล้วตอนเราก็สงสัยเรายกลูกหนักไปอะไรเงี้ยปวดหลัง ทีนี้มันปวดบิดซ้ายก็ไม่ได้บิดขวาก็ไม่ได้บิดหน้าบิดหลัง
ผลไม้ที่เป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นค่ะไม่จำเป็นว่าจะเป็นเหมือน ในวันนี้นะคะเป็นวันอย่างอื่นก็ได้วันเป็นอย่างอื่นก็ได้ จะเป็นชมพู่สับปะรด พุทรา อะไรก็ได้ที่เป็นฤทธิ์เย็นนะที่เราหาได้ที่เรา ไม่ลำบากนะที่เราหาได้ แต่ที่สำคัญก็คือผลไม้ผักของเราที่เอามาทำสลัดเนี่ย ต้องไร้สารถึงจะดีนะแต่ถ้าไม่ไร้สารก็ เราก็มีวิธีการทำถ้าไม่ไร้สารเราก็ใช้ ไปแช่น้ำถ่านหรือน้ำซาวข้าว
สามีบอกไปตลาดทำไมนานจังเลย เข้าไปหยิบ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 กลับมาบอกเธอไปนานจังเลย
แล้วก็ประมาณ 15-20 นาทีนะคะแล้วก็เอามาล้างอีกสักครั้งสองครั้ง แล้วก็ไปหั่นนะไปปอกไปหั่นแล้วแต่ชนิดของผลไม้ที่เราใช้นะคะ การน้ำถ่านนี่เราจะใช้ถ่านอย่างเดียว น้ำซักข้าวอย่างเดียวหรือใช้ถ่านกับน้ำซักข้าวรวมกันเลยก็ได้ค่ะ เพื่อต้องการที่จะถอนพิษ ดูดพิษออกจากผลไม้หรือผัก ที่เราไม่แน่ใจว่าเป็นผลไม้หรือผักไร้สารนะคะ สลัดเพื่อสุขภาพของเรา ทำยากไหมคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ อาหารของเราเราทำแบบไม่เครียดนะคะเรามีอะไรก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องเหมือนวันนี้ต้องเหมือนที่ในรายการนี้นะคะเรามีอะไรก็ได้ที่เราอยากทาน แต่เน้นผักฤทธิ์เย็นนะสำหรับคนที่มีภาวะร้อนเกินแต่ถ้าคนที่มีภาวะร้อนเย็นพันกันเราก็สามารถที่จะใช้ผักผลไม้ที่มีฤทธิ์ร้อนเพิ่มเข้ามาได้ค่ะสำหรับคนที่มีภาวะเย็นเกินนะก็ใส่ของร้อนนะใส่ผลไม้ที่มีฤทธิ์ร้อนให้มากขึ้นนะคะ ผลไม้ที่ร้อนก็มีอะไรอ่ะอาจจะใส่หอมใหญ่ก็ได้นะคะใส่หอมใหญ่ก็ได้ ฝรั่งก็ได้นะคะแต่เพิ่มร้อนเข้าไป นะคะ แต่อย่าใส่มากเพราะจะทำให้ ร้อนเกินไปอีกนะคะ เมนูสลัดเพื่อสุขภาพของเราหวังว่าทุกคน คงจะพอทำกันได้นะคะ ไม่ยากนะคะ พบกันคราวหน้าค่ะเมนูต่อไปจะเป็นอะไรก็คอยติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ